อาจารย์แก้วไปนะ จะได้ดูเป็นวิชาการหน่อย
ไม่ต้องวิชาการมากเลย
เดี๋ยวก็นึกว่ามาคลินิกทำหมันแมว
สวยจริงๆค่ะกำแพงยอมเลยไม่กล้าเพ้นเลย
ต้องเพน
สวัสดีครับอาจารย์แนะนำงานหน่อยอันทะ
สวัสดีค่ะงาน
เหมียวครองเมืองผมไม่ได้ตั้งเองนะชื่อนี้ แล้วก็ไม่ใช่งานทำหมันแมวด้วยนะ เป็นงานอะไรครับอาจารย์
เป็นงานที่กระตุ้นการตระหนักรู้เรื่องแมวจรจัดค่ะที่อยู่ในสังคมแล้วก็
ตอนนี้เราอยู่ที่
งานอัณฑะเหมียวครองเมืองที่เพาะช่างค่ะ
ใช่ ที่เพาะช่างนะเป็นงานศิลปะนะไม่ใช่งานสัตวแพทย์
ค่ะ ใช่ใช่เป็นงานศิลปะที่เรากำลังกระตุ้นให้เกิดการทำหมันแล้วก็การอุปการะแทนการซื้อค่ะ
ได้ครับแล้วก็ตรงกับงานบางกอกดีไซน์วีคพอดีเลย
ใช่ค่ะเราทำอยู่ในเทศกาลงานบางกอกดีไซน์วีคของปีนี้
ครับ นี่ท่านคณบดีป่ะเนี่ย
อันนี้เป็นผอ.ค่ะ
ท่านผอ.โรงเรียนเพาะช่าง
ค่ะ
ผมมาทุกปีนะผลงานที่นี่ดีๆนั่นเลย อันนี้คุณหมอสุนทรเป็นผอ.นักอนามัย นี่แต่งตัวไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะแต่งตัวเหมือนกับ นี่อาจารย์แก้วท่านรองชวิดา รับผิดชอบเรื่องอัณฑะแมวโดยตรง
ค่ะ
เรื่องทำหมันแมวแล้วก็ท่านคุณหมอสัตวแพทย์เบอร์หนึ่งของกทมใช่ไหมคุณหมอชื่ออะไรนะอีกที
ทำหมันแมวค่ะ ใช่แล้วถูกต้องค่ะ
หมอโอ๊ตครับ
หมอโอ๊ตค่ะ
หมอโอ๊ต
หมอโอ๊ตครับหมอโอ๊ต
หมอแมวค่ะ
เป็นหัวหน้าสัตวแพทย์ของกทมนะครับ
แล้วก็
และอาจารย์แนะนำตัวอีกที
ชื่ออาจารย์ดร.ยศพรจันทองจีนะคะเรียกง่ายๆอาจารย์แก๊ปค่ะ
นี่ผู้เชี่ยวชาญเรื่องสัตว์แมวจรจัดอยู่ที่เมืองทอง
สวัสดีค่ะ ค่ะดายินเพชรรัตน์ค่ะ SOS Animal Thailand ค่ะ
โอเค
ก็ช่วยเรื่องสถานพักพิงของกทมแล้วก็เรื่องหาบ้านของกทมค่ะ
วันนี้ก็มีทั้งศิลปะบวกชีวิตจริง
อย่าลืมอาจารย์สองท่านค่ะอาจารย์
อ๋ออาจารย์ครับสวัสดีครับอาจารย์
ใจสองท่านทำงาน
อาจารย์ทศพลงามวิไลลักษณ์ครับ
อาจารย์สอนด้านไหนครับ
สอนเซรามิกครับอยู่ที่นี่ครับ
แล้วปั้นไข่แมวเซรามิกป่ะ
ใช่ครับผมเป็นคนปั้น
เนี่ย
ทุกอันเลย
อาจารย์คนปั้นปั้นแล้วก็หล่อค่ะ
ครับ
ค่ะชื่อ
อาจารย์
ผู้ช่วยศาสตราจารย์เปี่ยมจันทร์บุญไตนะคะสอนเกี่ยวกับประติมากรรมนะคะวันนี้ก็ได้นำงานประติมากรรมเข้ามาร่วมด้วยนะคะแล้วก็ช่วยกับอาจารย์แพทแก๊ปออกแบบนิทรรศการ
อ๋อ โอเค
ครับ
ค่ะ
ครับแล้วแมวมาจากไหนวันนี้
แมวมาจากกทม
แมวจากประเวศหมดเลยค่ะ
บาเวกกทม
แมวมาจากบ้านประเวศของเราค่ะ
นี่ค่ะจาก
แมวของอาจารย์ค่ะ
อาจารย์
แมวของอาจารย์ทั้งหมดเลยค่ะ
แมวของเราค่ะ
แมวจรเหรอ
แมวจรทั้งหมดอยู่ในนี้20 ตัว
เอ๊ะเขาหาบ้านไหมแมวพวกนี้
หาบ้านทุกตัว
ค่ะเนี่ยแหละค่ะ
แมวพวกนี้หาบ้านนะถ้าใครอยากได้รับแมวไม่ต้องไปซื้อนะ
ฉีดวัคซีนแล้ว
นี่ค่ะทางนี้เลยค่ะการหาบ้านตรงนี้ค่ะ
ตรวจโรคแล้วเรียบร้อย
นี่ครับ
ค่ะสนใจอุปการะสัตว์เลี้ยงค่ะเงื่อนไขของคนที่จะมีสัตว์เลี้ยงนะคะ
ต้องมารู้นิติภาวะนะ งั้นเด็กน้อยอย่าหวังว่าจะได้ของเล่นนะต้องมารู้นิติภาวะ
ค่ะ
มีอาชีพด้วยนะมีแหล่งรายได้มีบ้านพักที่อยู่อาศัยเป็นหลักเป็นแหล่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รั้วรอบปลอดภัยสมาชิกชอบที่จะเลี้ยงสัตว์
ค่ะ
ไม่ทะเลาะกันไปตกลงให้ดีกันก่อน
ค่ะ
มีความรู้เบื้องต้นมีเวลา สัตว์เลี้ยงป่วยรักษาได้รับผิดชอบต่อสังคมโอเค
ค่ะ
แมวที่เห็นนี่ก็รับไปหมดเลยเหรอแมวพวกนี้
ค่ะ
ได้หมด
ไอ้นี่มันหย่านมยังเนี่ย
อาจารย์ อันนี้2 เดือนค่ะเขาเป็นแมวจรเป็นลูกแมวจรมาตั้งแต่แรกไม่มีพ่อแม่ค่ะ
เป็นลูกแมวจร
มาตั้งแต่มาถึงเราเลย
อ๋อเป็นแมวจรเด็ก
เป็นแมวจรเด็ก
เออไม่ใช่
เรามีแมวจรผู้ใหญ่อยู่หลายตัวเลยค่ะเดินอยู่ในงาน
แต่ลองดูเอานั้นเดี๋ยวดูนิทรรศการก่อน
ค่ะ
ตกลงนี้เป็นนี่คือไข่แมวเหรอ
เป็นไข่แมวขนาดเท่าจริงค่ะอาจารย์
อันนี้ไม่ได้มีเจตนาอะไรนะก็เป็น
ไม่ได้มีสื่ออะไรที่แบบไปทางส่อเสียดค่ะอาจารย์
อาจารย์ปั้นเหรอคนปั้นอยู่ไหนไข่แมว
นี่อาจารย์พจน์ค่ะ
เอาคนปั้นมาอธิบายหน่อย
มา
ครับพอดีได้โจทย์มาครับว่าให้
ให้ปั้นไข่แมวขนาดจริง
ปั้นไข่แมวครับก็เลยไปจับแมวมาดูว่าไข่
คิดถึงไข่แมวนะศิลปินมีคนหนึ่งชื่อไข่แมวอ่ะ
ครับแล้วก็ออกแบบให้มันดูน่ารักน่ารักครับ
เนี่ยนะอันนี้มันของจริงเลยป่ะเนี่ย
ขนาดเท่าจริงเฉยๆค่ะแล้วอาจารย์พจน์เขาก็ไปแบบไปทำให้มันเต่ง
อ๋อแล้วก็มาเพ้น
ๆใช่ค่ะคราวนี้เราก็ได้ไอเดียว่าแบบเราอยากให้ศิลปินหรือว่าคนทั่วไปเข้าร่วมได้เยอะๆค่ะ เราก็เอาเฟรมเนี่ยส่งไปให้ศิลปินต่าง
อ๋อ อันนี้ยังว่างอยู่เหรอเนี่ยไม่ว่างทำแล้ว โอ้นี่ก็หัวครีเอทีฟมากนะ
ๆอาจารย์จะปิดอันไหนดีคะ
ฮะ บิดคืออะไร
อันนี้เป็นการ ทุกภาพอะค่ะเริ่มต้นที่350 บาท
อ๋อ310 บาท
350 บาทนำเงินเนี่ยที่ได้จากการรายได้ทั้งหมดอะค่ะไปทำหมันแมว
อ๋อ
ค่ะคราวนี้อย่างเงี้ยค่ะมันมีสองอันอย่างเงี้ยแสดงว่า
มีคนสนใจแล้ว
มีคนจองหนึ่งนะอันเนี้ยปิดเพิ่มเป็น400 บาทค่ะ
อ๋อ โอ้มาบิดแข่งได้นะครับ
ใช่ค่ะ <laughs> ปิดเพิ่มทีละ50 บาทค่ะอาจารย์
อ๋อเริ่มที่350 บาท
ใช่ค่ะแล้วก็เพิ่มอีก50 50ไปเรื่อยๆค่ะมีคนมาบิดแบบออโต้แล้วนะคะ
อ๋อนี่ด้วยโหอันนี้ชอบอันนี้สองอันแล้ว
นี่อันนี้ของ ศิลปินรุ่นเล็กค่ะป.1
อ๋อ น่ารักดี
น้องอลัน
มีกี่อันท่าเนี่ยอาจารย์
ก็ประมาณ350ค่ะที่เราส่งไป
อ๋อ แต่ทำหมันเนี่ยก็คือ แมวตัวเมียก็ทำได้ถูกไหม
ทำได้ค่ะทำได้
หมอ แมวตัวเมียกับตัวผู้น่ะอันไหนยากกันทำหมัน
ตัวเมียครับเพราะตัวเมียจะต้องเปิดช่องท้องเข้าไปเอามดลูกออกมาเอามดลูกกับรังไข่ออกมา
ตัวเมีย ไปผูกรังไข่อ๋อ เอาออกเลยเหรอ
เอาออกเลยครับตัด
ไม่ใช่ผูกท่อรังไข่
ไม่ผูกเหมือนคนครับเอาออกไปเลยครับตัด
แล้วของตัวผู้อ่ะ
ตัวผู้ก็เอา
ก็ดึงออกมาตัด
อัณฑะออก ครับแต่ถุงยังอยู่นะครับ
ดึงข้างใน
หวาดเสียวเลย
<laughs> ถุงยังอยู่
เอออ้าวไป โอเค
อาจารย์จะดูให้ครบก่อนแล้วค่อยจองใช่ไหมคะ
เดี๋ยวดูภาพรวมก่อนแล้วกันนะ โอ้เยอะมากนะพวกเรามาจองอันทะแมวได้นะ
อันนี้มีแบบ
ผมว่าถ้าใครครอบครองนี่อนาคตอาจจะเป็นศิลปะที่หาไม่ได้นะ
ใช่ค่ะมีชิ้นเดียวในโลกนะคะ
ใช่ไหม มีชิ้นเดียวในโลกนะ แล้วบอกอันทะแมวนี่โอ้โหไปตั้งโชว์ได้เลย อ่ะพวกเราลองมาดูกันนะ ไข่แมวคิดถึงไข่แมวเนี่ย
อันนี้ก็เป็นการเข้าร่วมของจริงๆมีศิลปินหลากหลายค่ะมีทั้งกราฟฟิตี้
อ๋ออันนี้ด้านนี้นะ
ก็น่ารักแล้วก็มีบางทีศิลปินก็ถามมาว่าทำอะไรกับเฟรมได้บ้าง ก็บอกว่า mix and match ได้เลยค่ะสามารถ mix media ได้หมด อันนี้ของกับเองค่ะอาจารย์
อ้าว อะไรไม่คนละมูเลยได้ไงเนี่ย
พิเศษใส่ไข่ค่ะ
อ๋อ ใส่ไข่เยอะหน่อย
ไข่เยอะหน่อย คนจัดก็จะมีไข่เยอะหน่อยค่ะ
อ๋อ น่ารักดีนะแต่ละอัน ก็เป็นนี่เขาทำมากี่วันเนี่ยอาจารย์
จริงๆส่งให้ไปประมาณเกือบ2 อาทิตย์ค่ะ แล้วก็ศิลปินก็ส่งไปรษณีย์กลับมาให้เรา
อ๋อแต่ก็ไม่ได้ศิลปินทั้งหมดถูกไหมเป็นน้ำ
ไม่ใช่ทั้งหมดค่ะ มีทั้งนักศึกษาในเพาะช่างด้วยค่ะ แล้วก็มีทั้งบุคคลทั่วไปเด็กๆ
อ๋อ
เราเปิดให้ลงทะเบียนค่ะ ใครอยากจะ paint ก็ paint กับเราได้ แล้วในงาน
อยู่ที่เพาะช่างนะก็อยู่ตรงใกล้ๆใกล้ๆกับไอ้ปากคลองตลาด
ค่ะ
ใกล้ๆสวนกุหลาบ
ใช่ค่ะ บางทีพูดถึงเพาะช่างแล้วไม่ค่อยมีใครรู้จัก
เปิดวันไหนบ้างเนี่ย เออเปิดถึงเมื่อไหร่อาจารย์
เปิดถึงวันที่ 4 กุมภาค่ะ
ทุกวันเลยไหม
เปิดทุกวันเลยค่ะ เปิดทุกวันค่ะ
เอออันนี้ก็สวยนะ อันนี้เป็นของไอ้ออริจินอ่ะใช่ของออสเตรเลีย
แต่ละคนก็แบบใส่สไตล์มาจริงๆค่ะ
อ้าวคนรักแมวทั้งหลาย มาดูกันนะครับ
เพราะว่ารายได้เราเอาไปทำหมันแมวค่ะ
อ๋อ โอ้แมวเต็มเลยเนี่ยอันนี้แมวจรเหรอ
อันนี้แมวของอาจารย์เองนะคะ
แมวจากประเวศนะที่อยู่ศูนย์พักพิงนะ
ใช่ แมวอาจารย์เอง
ทำไมมันสวยอย่างเงี้ย
น่ารักไหม อันนี้รับอุปการะได้เลยค่ะ
เออ น่ารักใครจะเอาไปได้เลยใช่ไหมเนี่ย
เอาไปได้เลยค่ะ แต่ว่าพี่เจี๊ยบจะคัดอีกทีนะคะอาจารย์
ต้องมาลงทะเบียนก่อน
ใช่ค่ะ
เมียวเมียว โอ้นี่มาไกลนะลูก รักกันดีไหมเนี่ย
เขาอยู่ที่ประเวศค่ะ เขาอยู่คอกเดียวกันอยู่แล้วอาจารย์
อ๋ออยู่ข้อเดียวกันหมดเลย
ก็ ยกคอกมาเลยค่ะ
มีกี่ตัวหมอที่ประเวศ
แมวเหรอครับตอนนี้ที่ประเวศมันประมาณเกือบ50ตัว
ครับ 50ตัวนะ
เราเอามาที่
เอามาหมดเลยเหรอ
เอามา 20ครับ
21 ตัว
20ตัว อันนี้เขาบอกสีนี้เป็นสีที่แมวโชคดีใช่ไหม
ใช่ค่ะ 3 สีค่ะ
กินอะไรเนี่ย
กินแมวเลีย
ขนมแมวเลีย
ขนมแมวเลีย
แล้วคนที่มางานก็ต้องเสียตังค์ซื้อขนมให้กิน
แมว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  ตัวเล็ก
กินอะไรอ่ะ ปล่อยปุ๊บกินเลยกินอะไร กินอะไรฮะ
โอ้เยอะเนี่ย
และอันนี้เราก็เอากรงของกทมค่ะ
คอนโดแมวเหรอนี้
ใช่ค่ะนี่คือคอนโดแมวเราค่ะ
เอามาให้ความรู้นิดนึง
อันนี้เปอร์เซียเนี่ย แมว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  ไม่ต้องไปคาเฟ่แมวเนี่ย
อันนี้เป็นคาเฟ่แมวจรค่ะ
คาเฟ่แมวจร
เดี๋ยวที่ประเวศเราจะ
อันนี้ตาสวยแล้วตอนนี้
ปรับส่วนหนึ่งให้เป็นคาเฟ่แมวค่ะอาจารย์
แต่ก็ไปช่วยจัดให้
เดี๋ยวที่บ้านประเวศเราจะปรับส่วนหนึ่งให้
อันนี้ทำไมตาเหลืองจังเลยเนี่ย
จริงๆ
หมอ
คุยกับแบบพวก
ตาเหลือง
บริษัท
คนนี้ทำไมตาเหลือง เป็นอย่างนี้เหรอ
มันกินเรียบร้อยที่สุดแล้วตัวเนี้ย
อ้าวอะไรลูกไม่มีให้
อันนี้เป็นกรงของสำนักอนามัยที่จะให้
อ๋อเอามาเลยเหรอ
50 เขตทำ
อ้าว ไอ้นี่เป็นอะไรตัวนี้
บางทีเขาจะไม่สนใจใคร
หนอ น่ารักดีนะ
อันนี้กรงจับใช่ไหมโค้ช
ฮะ
อันนี้กรงคอนโดนะครับที่สำนักอนามัยทำ
โตโลจิส
อ๋อ
แล้วก็เป็นอันนี้เป็นกรงขนส่ง
โลจิสติก
อ๋อ
อันนี้เป็นกรงดัก
มีกรงดักด้วย
จับ ครับที่สำนักอนามัยทำให้50 เขตนะครับ
อ๋อดักแมวจร
ใช่ครับแล้วก็มาทำหมัน
ต้องเอาอาหารไปล่อเหรอ
เป็นอาหารแมวเลียครับ ครับ
แบบเปอร์เซีย
เนี่ยครับ
แล้วมีดักได้ไหมเนี่ย
มีครับอาจารย์
ผมว่าแมวมันฉลาดฉลาดแต่บางทีมันก็ดักไม่ได้นะ
มีขนม
มีขนมแมวเลียครับ
ขนมแมวเลีย
อ๋อขนมแมวเลีย
ไปล่อเขา ครับ
อันนี้ขี้กลัวนะตัวนี้
ค่ะอาจารย์
สวัสดีจ้า
ค่ะอันนี้เป็นเพจไลฟ์สดนะคะของสำนักอนามัยนะคะมาร่วมไลฟ์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์
อ๋อ ไลฟ์สดด้วยกันนะสวัสดีจ้า
ค่ะ
ตัวนี้ทำไมผอมจังเลยนะ
จริงเป็นเปอร์เซียเลยนะ
เปอร์เซียไหมเนี่ย
ใช่ครับผสม
ผสม
ครับ
ขนมแมวเลีย
อ้าวจะหมอจัดการเลย
การ
ชอบ
เนี่ยครับอันนี้เราจะมีเหยื่อลักษณะแบบนี้ครับไว้ดักให้มาทำหมันนะครับ ที่ทำงานร่วมกับกรงดักจับ
ไม่ห่วงก็ได้ ให้กินใหญ่
เอาไปลอง
เอาไปหลอกแมว
อันนี้น้อง กำลัง
ตัวมันทะเลาะกันนะ ไม่ต้องมากัดกันโชยนะเนี่ย อร่อยครับหมอขนมนี้
อร่อยมากครับ
ชิมแล้วเหรอ
เคยชิมอยู่ครั้งหนึ่งครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงครับ
ทำไมอ่ะหิวเหรอ
ดีครับ มันหอมครับหอม
อ๋อ
หมอชิมอันนี้ไม่ใช่เหรอที่เขาให้เอาไปให้ลิงอ่ะ
ครับต้องชิมครับชิมนิดหน่อย
เฮ้ย
ต้องชิมนิดหน่อย
ลอดขาไปแล้วหนึ่งตัวไอ้ตัวนี้มันเป็นอะไรเนี่ยปีกวิเวกเหรอเนี่ย
เขาหยิ่ง
เขาไม่ออกมารับแขก
เขาจะหยิ่ง
แมวอินดี้ครับแมวอินดี้
อ๋อแมวอินดี้เหรออ่ะไปดูศิลปะต่อ
ตรงจุดนี้ไหนๆก็อยู่ตรงหีบแฟร์แล้วนะคะเดี๋ยวขออนุญาตให้อาจารย์นะคะได้เชิญชวนนะคะให้พี่น้องประชาชนที่จะสนใจ
อ่ะแก้วเชิญชวนแก้ว
รับ น้องแมว
มาอยู่นี่ค่ะ
เชิญชวนให้หน่อยป่ะเธอจะได้พูดถูก
ค่ะก็ น่ารักมีทั้งแมวใหญ่แล้วก็แมวเล็กนะคะก็ พวกนี้แม้ว่าจะเป็นแมวจรแต่เราดูแลแล้วอย่างดีดูเรื่องโรคสุขภาพทุกอย่างแล้วก็ฉีดวัคซีนแล้วก็ทำหมันแล้วด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมารับอุปการะไปได้เลยนะคะนิสัยดีด้วยค่ะแล้วก็เราจะให้มาทำความคุ้นเคยก่อนเขาเรียกอะไรนะเคมีตรงกันก็มาลองเล่นมาลองอะไรแล้วก็รับอุปการะได้ค่ะ
แต่ต้องคิดดีๆนะคือต้องให้มั่นใจว่าเลี้ยงได้อะไรอย่างเงี้ยอย่าเอาอารมณ์ชั่ววูบ
อ่า ตามคุณสมบัติ
ก็มาลองดูก่อน แต่จริงแล้วไปรับที่ประเวศได้ใช่ไหม
รับที่ประเวศปรึกษาแมวที่บ้านด้วยนะคะก่อนรับตัวใหม่ไปปรึกษาแมวละ
คือแมวไม่ศึกษาปรึกษาแม่ก่อนเถอะ
ปรึกษาคนที่บ้าน
คนที่บ้านนะว่าให้รับเปล่า
ที่ศูนย์ประเวศเรามีให้รับอุปการะทั้งสุนัขและแมวนะครับ
โอเคครับดีครับก็วิธีดีที่สุดก็คือเนี่ยไม่ต้องไปซื้อหรอกมาเอา สุนัขพวกนี้ไปเยอะแยะนะที่มี
น่ารักเท่ากันกับซื้อเลยค่ะ หอมด้วยขนฟูด้วยขนนิ่มมาก
หลับไปแล้ว
เต็มที่
ไปดูศิลปะต่อ
โฆษณาเต็มที่
อ๋อนี่เราทำอัณฑะแมวอยู่เฮ้ยสวัสดีจ้า มาจากไหนเนี่ย
ทำไมหนูมาเจออาจารย์
ทำไมอ่ะวันนี้ไม่ทำงานเหรอ
ไม่ทำงานวันหยุด
อ๋อ ดีจ้ะ
อาจารย์วาดไหม
ไม่เอาเลยจ้ะ
สนุกนะ
โอ้โห ทำรูปอะไรเนี่ย นี่ศิลปินกำลังผลิตอัณฑะแมวอยู่จ้ะ สนุกไหม เอานี่มีแรงบันดาลใจด้วยเหรอเนี่ย หลับแล้วเหรอเนี่ย
เอ็นค่ะ
อันนี้ถ้าแบบคนที่สนใจอยากเห็นด้วยค่ะก็ต้องมาซื้อเฟรมภายในงาน300 บาท
สวัสดีครับซื้ออะไรนะ
ซื้อเฟรม
อ๋อซื้อเฟรม
แต่สีเนี่ยมีคนบริจาคให้นะคะ
อ๋อ
มีคนสนับสนุนเรื่องสีแล้วก็
ก็ถ้าเกิดใครจะมาทำนี่ก็ซื้อ300 บาทแล้วขายได้เปล่าหรือว่าเอากลับบ้าน
เอากลับบ้านได้เลยค่ะหรือว่าถ้าเกิดอยากจะเอาไปแสดงงานร่วมกับเราแล้วก็จำหน่ายก็ได้ค่ะอยู่
ไหนดูเฟรม300 บาทดิ
เอาเฟรม300 บาท
ก็อันนี้เป็นบูธคาเฟ่ค่ะ
ก็จะละมุนละมุน
อ๋อโอเค อันนี้ไข่อัณฑะแมว
อันนี้
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตผู้ว่าต้องชิมนะคะ
โอ้ยมันกินได้เหรอ
อร่อยมาก
อันนี้ที่ตัดออกมาเปล่าหรือว่า
อร่อยมากค่ะอาจารย์
อัณฑะแมวจริงๆป่ะ
เหมือนที่เพชร
ไม่กล้ากินหรอ
อร่อย
หวาดเสียวเห็นแล้ว
เนี่ยอาจารย์พจน์เป็นคนทำอ่ะ
เหรอครับ
ได้ครับอร่อยครับ
เป็นช็อกโกแลต
ทำปรุงช็อกโกแลตด้วยเหรอ
ขายดีมากนะ
ที่บ้านเป็นร้านเบเกอรี่อยู่แล้ว
อ๋อ ทำหลายอย่างนะเนี่ย อันนี้ของใครปั้นเนี่ย
อันนี้ของอาจารย์เปียก
น่ารักดีนะเนี่ย
ก็เป็นงานประติมากรรมนะคะ
ครับสวยดีจัง
ทำไว้ปกติก็ทำไว้อยู่แล้วนะคะแต่พอดีอันเนี้ยก็เข้ากับธีมเข้ากับคอนเซ็ปต์เลยเอามาร่วมแสดงด้วยนะคะ
ความหมายคืออะไรเนี่ยแมวจะหนีไปแล้วเหรอ
ใช่ค่ะไล่คว้าความฝันนะคะความมีชีวิตชีวาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อสวยดีนะ น่ารัก ไปไหนต่อโอ้คนเยอะเลยนะเนี่ย
ด้านในก็จะมีคอนโดเป็นคอนโดแมวที่คนขึ้นได้ด้วยค่ะ
อันไหน
เนี่ยทั้งสองอันเป็น installation ค่ะ ก็จะเป็นรูปไข่เหนียวอันใหญ่
โอ้โห
ต้องแบบนี้
ไข่ยักษ์
ไข่ยักษ์ค่ะ ของ
ใช่ค่ะ
โอ้โห มันตัวจะขนาดไหนวะเนี่ยไข่ขนาดนี้
เดี๋ยวอาจารย์เทสด้วยไหมคะอาจารย์
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไปเดินดูแมวก่อน แมวหาของกินอยู่เหรอเนี่ย ตัวนี้สวยดีนะสี
ใช่ค่ะ
ใครเอามาทิ้งเนอะ แมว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 
ไปเลย
อ่ะทาสแมวก็อย่าลืมมาข้างนอกมีไหมอาจารย์มีงานไหม
ข้างนอกไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีอ๋อมีข้างในเป็นหลัก
มีสวนหย่อมที่เป็น
ก็จะมีตรง installation นะที่เราพยายามดึงจากทางเข้าให้คนเดินเข้ามาด้วยประติมากรรมแมว
อ๋อ อัณฑะเหมียวครองเมือง
อ๋อเดี๋ยวชวนอาจารย์เดินไปดูตัว ด้านหน้านิดนึงก็ได้
อ่ะไป
มันจะแฟชั่นนิดนึงนะคะ
ครับ ระวังแมวออก
ค่ะ เราต้องแบบเดินเข้าเดินออกโดยเร็ว
สวัสดีครับ สวัสดีนะจ๊ะ โอ้โหแมวเต็มเลย อันนี้ใครปั้นเนี่ย อันนี้เหมือนดีนะเนี่ย
อันนี้ให้นักศึกษาช่วยกันแปะเพิ่มค่ะแปะเป็
อ๋อ
นเอาผ้าที่เราเหลือๆใช้กันเนี่ยค่ะมาแปะกัน
อันนี้ใช้กระดาษทำเหรอเนี่ย
ตัวนี้เราเอากระดาษมาเป็นเปเปอร์มาเช่ค่ะ
เออ
อาจารย์เปี่ยมจะเป็นคนปั้นต้นแบบค่ะ
อ๋อแล้วกระดาษมาล้อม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 
ใช่ก็เราพยายามจะดึงภาพจากข้างหน้าซึ่งอันนั้นเป็นด้านหน้าไง
โอเค
เดี๋ยวชวนอาจารย์ไปดู
ใครเนี่ย
แต่เด็กมาชมงานครับ
เด็กส่งงาน
เด็กมาชมงานนี่เลยครับ
เอามาส่งงาน เอาเลยระวังแมวนะ
ไปดูแมว
ต้องให้บอกแมวระวังเด็ก สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาเลยลูก อย่าไปแกล้งแมวนะ อ๋อนี่คือทางเข้า
เพราะว่าทางเข้าตรงนี้มันจะหลืบๆนิดนึงมองไม่ค่อยเห็นค่ะแล้วก็เอาตรงนี้มา
พวกเราอยู่นี่นะอะไรเหมียวครองเมือง
อันนี้เป็นโปรเจกต์แรกของจรจัดสรรนะคะอาจารย์ที่กับทำ
ของอะไรนะ อ๋อดีครับ
ที่เป็นบ้านหมาจรนะคะอาจารย์
อ๋อ
แล้วไอ้ตัวเนี้ยที่เราทำก็คือ มันพับได้ค่ะ มันจะพับ
มันพับได้ อ๋อ
ได้แบบนี้ คือเป็น คือที่คิดไว้ก็คือมันจะต้องไปอยู่ในพื้นที่ของชุมชนนะคะ
อ่าใช่ใช่
ที่ได้รับการอนุญาตแล้ว แล้วก็เราก็จะให้หมาที่อยู่บริเวณนั้นแล้วก็อาสาบริเวณนั้นช่วยกันดูแลค่ะ
อ่า
ตอนนี้เราพูดถึงเรื่องสวัสดิภาพหมาจรตอนนั้นนะคะ
อ๋อ
แต่เราไม่อยากให้พื้นที่มันไปรบกับไปรบกวนชุมชนมากเราก็เลยแบบดีไซน์ให้พับได้แล้ว
ดีครับ พับได้
ตัวไวนิลตอนแรกเลยก็คือเป็นป้ายที่แบบหาเสียง
อ่า
<laughs> แล้วเราเอามาพลิกด้านหลัง
อ๋อดีเลย
ค่ะ
น่ารักดีครับ
แล้ว อันนี้ทำเป็นป้ายงาน
ก็ดีเอาปัญหาเมืองเป็นงานศิลปะเลยนะ
ค่ะ
ดีมากเลยทางเข้าก็จะเจอแมวแล้วก็เข้าไป
ค่ะอันนี้เป็นทางเข้า
โอเคพวกเราก็มาดูกันได้นะครับมาทำงานศิลปะได้นะ เปิดถึงเมื่อไหร่นะได้ทีทุกวัน
วันเปิดทุกวันค่ะถึงวัน
กี่โมงถึงกี่โมง
เปิด10:30ถึงหกโมงเย็นค่ะ
แล้วแมวมาทุกวันเลยเหรอ
แมวอยู่ทุกวันค่ะ
เอาแล้วมากลับบ้านไหม
แมวอยู่ที่นี่เลยค่ะ
นี่เลยครับครับ
อยู่นี่เลยเหรอหมอดูดีนะ
ครับดูครับดูแลครับ
กับรับมอบกับพี่เจี๊ยบอย่างดีแล้ว
โอเคครับ มีเด็กๆมาดูแมวด้วยนะระวังด้วยนะ โอเค สวยงามครับนั่นก็ขอบคุณมากนะ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะอาจารย์เรียบร้อยดีก็บอกว่าคงมีคนมาดูเยอะ
ค่ะ
แล้วหมอก็ให้ความรู้ด้วย
ครับ
จะได้เข้าใจเรื่องแมวจร
ครับ
แมวตอนนี้ผมว่ายากกว่าหมาเนาะเพราะแมวเนี่ยจับยาก
ครับ จับยาก
แล้วมันก็สอดแทรก
แล้วก็ แพร่พันธุ์เร็วโดยเฉพาะตามชุมชนปีหนึ่ง3 รอบเลยมั้ย
ครับประมาณครับ
ใช่ไหมก็ช่วยกันดูครับช่วยกันแก้ปัญหานะโอเคขอบคุณมากอาจารย์ขอบคุณที่จัดงานดีนะครับ
ขอบคุณค่ะ
พวกเราก็มาชมกันได้นะเอาเดี๋ยวใครไลฟ์หน่อยไหม ในทีมงานผมมีใครบ้าง เอาละนี่แหละนี่แหละ ช่วยไลฟ์หน่อยได้ไหม
หรือกล้อง อาจารย์
เห็นไหมโอเคก็มาดูได้นะครับที่วิทยาลัยเพาะช่างนะตรงใกล้ๆสะพานพุทธใกล้ๆกับสวนกุหลาบแล้วก็เลยไปก็เป็น ไอ้ปากคลองตลาดนะครับก็งานมีถึงวันที่
ค่ะ 10ค่ะ
4 10 โมง
10:30
10 โมงครึ่งถึง 6 โมงเย็นก็มีแมวจรที่มาจากประเวศอำเภอสูงที่รับแมวจรมา
6 โมงเย็น
ก็แมวจรนี่ก็ถ้าเกิดมีใครอยากเอาไปเลี้ยงก็รับไปเลี้ยงได้ก็แนวคิดคืออัณฑะเหมียวการทำหมันแมว แล้วก็เอาอัณฑะมาเป็นตัวสำหรับงานศิลปะก็เชิญมาดูกันได้นะครับก็ทั้งปัญหาสังคมและงานศิลปะบวกเป็นเรื่องเดียวกันโอเคเดี๋ยวมีงานต่อ6 โมงที่สวนลุมเมื่อกี้ตอนที่ไลฟ์สดไม่หายไปเพราะว่าท่านนายกก็เปิดงาน ไอ้บางกอกดีไซน์วีคเลยต้องข้ามเรือไปร่วมงานกับท่านก่อนก็เลยไม่ได้ไลฟ์สดตอนต่อไปตอนที่ผู้ว่าสัญจรพอดีโปรแกรมมันเร็วขึ้นแล้วมางานนี้ต่อ เดี๋ยวไปเจอที่สวนลุมนะครับพวกเรางานดนตรีแจ๊สที่ศาลาภิรมย์ภักดี ก็น่าจะ6 โมง 6 โมงครึ่งอะไรเงี้ยครับแล้วเดี๋ยวเจอกันสวัสดีครับขอบคุณครับอาจารย์
ขอบคุณค่ะ